นมัสการ ท่านพระครูประทีปปัญญาวิสิทธิ์ เจ้าคณะตำบลหนองน้ำใส เจ้าวาดวัดธรรมสินโสภา ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพครับ เรียนท่านนพชีวนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับณบัณฑิตกราธานเบื้องหน้าของท่านทั้งหลายขณะนี้ คือร่างของคุณพ่อทองพูนสุขมังสา ซึ่งบัดนี้ท่านได้หยุดดำเนินชีวิตลงแล้ว สุดจะเรียกให้ลุก สุดจะปลุกให้ตื่น สุดจะเรียกให้ฟื้นสุดที่คืนกลับมา ซึ่งเป็นไปตามสภาวะธรรมทั้งหลายนั่นคือ เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ดังคำสอนของพระพุทธองค์ท่านว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สังขาร เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ขอท่านทั้งหลาย จงยังประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเลย ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน นับตั้งแต่วันที่นำศพ ของคุณพ่อทองพูนสุขมังสา มาบำเพ็ญกุศลณวัดโคกม่วงแห่งนี้ ท่านได้ให้เกียรติมารดน้ำศพ ท่านได้ให้เกียรตินำพวงหรีด
งานของนายทองพูนสุขมังสาได้ด้วยประการใด ในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้